สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าตรงใดนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังของ องค์ปู่ไงนะครับ ปู่มุจริน นะครับ
มันบ่เข้าบ่นะ
ใส่
ก็มันต้อง
เป็นซ่องบ่
นี่เลขถูกอยู่หั่น
บ่ <laughs> เอา
เพิ่นบอกว่า ลูกแก้วขาดหาบ่ได้ได้ลูกแก้วขาดมันก็หักที่ว่าลูกแก้วตัวนี้หาบ่ได้มันขาดมัน
ซ่องน้ำกันนะครับ พี่น้องสาธุเอาเด้อครับเด้อ
ที่มันมีอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่าง
สาธุขอโชคลาภน้ำปูนะครับ
อ่าโค้ง สองโค้งสามน่ะ เคยมาสื่อสารก่อนสิไปหาตัวตนของปู่เคยมาแบบแรกมากับกับทีมงาน มาแล้วบ้านบ้านในหูว่าปู่เพิ่นอยู่นี่ก็บ่ฮู้ว่า
ปูใหญ่ปู่มุจริน
มาดูเขามาเลย
นะครับ พระเจ้านาค เป็นนาคปกนะครับ
ปู่ขออนุญาตนะปู่สิมา
เดี๋ยวกราบปูนะครับ
ก็เลยว่าเว้ากันมาบอกกันนี่
กราบปู สาธุเด้อปูเด้อลูกหลาน ขออนุญาตบาทคำขอทายทำ ขอแนวทางขอโชคลาภ ไป แบ่ง ปันพี่น้องทางบ้านเด้อปูเด้อ อภิบาลประทานพรให้ลูกหลาน กับพี่น้องทางช่องมีโชคลาภเด้อปูเด้อ
มาแล้ว มาแล้วแต่ละคนก็บอกมากก่อน ก่อนสิมี ก็เลยทำเลขว่า ซื้อเลขปรากฏว่า ซื้อเลขแล้ว
ครับ กลับมาสาธุเอาเด้อบัตรที่นี่มาขอเอาเด้อบัตร <laughs> นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับผมผู้ที่อยากมีโชคลาภนะครับ ผู้อยากมีโชคลาภมาขอโชคลาภกับปู่มาขอบุญ เพิ่งบุญบารมีของปู่ พี่น้องที่เขามารับชมมื้อนี้ก็ขอให้ มีโชคลาภนะครับเด้อ ขอให้เฮงๆรวยๆ วัดวัดหนองแคมตอนเนาะ
จ้าวัดป่าหนองแคม
วัดป่าหนองแคมนะครับอยู่
ตำบลกุดโดน
อยู่บ้านหนองกรุงไทยนะครับ อยู่ที่บ้านหนองกรุงไทยตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คันพี่น้องผ่านไปผ่านมาอยากมากราบไหว้มาขอพรน้ำปูก็เชิญได้เลยครับเด้อ
บอกคน บุญวันที่หนึ่งบอกคนไป
อ๋อบุญบุญกฐินเพิ่นบ่
จะบุญกฐินแล้วก็วันเกิด
อ๋อ
ฉลองพร้อมกันสองงาน
วันเกิดนี่หมายถึงวันเกิดเอ่อ
ของเจ้าวาด
โอ้ของเจ้าอาวาสเพิ่น
จ้า
อ๋อเป็นวันเกิดของเจ้าอาวาสนะครับ
จ้า
แล้วก็เป็นบุญกฐินพร้อมในวันที่หนึ่ง นะครับเพราะว่ามื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ดเป็นมื้อโฮมเนาะ
จ้า แมนแม่โฮมจ้า
ครับวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันรวมนะครับ แล้วก็ วันที่หนึ่งก็เป็นวันถวาย องค์
ทอดกฐินแล้วก็ฉลอง
ครับ
ฉลองวันเกิดของเจ้าอาวาสที่นี่
ฉลองวันเกิดของเจ้าอาวาสพร้อมนะครับ
จ้ะ
เอาเป็น
เราจะมีการพิธีการบวงสรวงท่านปู่ด้วย
อ๋อเพิ่นสิมีบวงสรวงพร้อมบ่ครับ
จ้ะ
กับบ่แน่นะครับเด้อคัน วันที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
วันที่หนึ่งเพิ่นเพิ่นสิบวงสรวงแต่ว่าก็ก็คงสิบ่ทันนะครับเนาะก็คงสิบ่ทันเพราะว่า โชคลาภอาจสิออกแล้วนะครับ
มาเอาดอกบัวไปใส่ขันเก้าสั้นเพราะกันเฮ็ดขันเก้าสั้นแล้วก็แล้ว ปูเสือมานี่ บ่บ่ได้มาเอาบุญกฐินนำกันบ่แม่
อ่าที่ขาดบ่ได้นะครับ
มาแห่กฐินมื้ออื่นนี่
ที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องโชคลาภนะครับ
ได้เลขตัวแล้วแบบนี้ นี่เว้าลาวบ่เป็นนี่เว้าเป็น บ่เว้า ได้เลขตัวใดเอาเว้ากัน ผู้ใดจุด ได้ตัวใดสั่น
เจ็ดศูนย์สี่
ฮะ
นะครับ เจ็ดศูนย์สี่
แม่สามเจ็ด บ่บ่อันงวดก่อนข่อยเห็นแล้วอันนี้ข่อยมาหมู่บ้านก่อนข่อยบ่มีเขาเจ้าสิจุดมื้อนี้ ว่าอย่างมาเอาดอกบัวนี่นะ
เจ็ดศูนย์สี่กลัวอั้น
เลิกเอาคุณเลิกกันจนไม่เลี่ยงแล้ว แต่ว่าเฮานี่เอาเลาะหนึ่งก่อน เขาเจ้า
ตอนนี้แอดมิน
ปูเพิ่นจะให้คน
ใส่กล้องสองตัวนะครับขยายกล้องสองตัวก็เลย
เฮ็ดขันแล้วก็เลยสิมา
ก็เลยอาจจะ บ่นิ่งปานใดนะครับ
เฮ็ดกันสองคน อันอันอันเก้าสั้นส่วนตัวอีนั่น
นี่นะครับเด้อตัวเลขเจ็ดศูนย์สี่นะครับเจ็ดศูนย์สี่
ลูกหลานปู่หลวงปู่ แม่อยู่ ได้เป็นแสน ได้งวดก่อน งวดนี้แล้วก็ห้างมาหลายที่แม่ถือแปดงวด แม่แม่บ่มีเงินได้หลาย แม่บ่มีเงินซื้อ
ให้กับพี่น้องไม่นะครับ เจ็ดศูนย์สี่นะครับ ตามที่คุณแม่ เพิ่น บอกว่าเพิ่นถูกมาแปดงวดซ้อนแล้วนะครับเพิ่นก็ได้จากนี้นะครับ งวดนี้เพิ่นก็มัก เจ็ดศูนย์สามสี่ศูนย์สาม เพิ่นว่าเพิ่นมักอยู่นี่แต่ว่าเลขธูปเจ็ดศูนย์สี่นะครับ
เอฟซีบ่เดี๋ยว
อ่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อสาธุเด้อปู่เด้อขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภของ เอฟ ซี แฟนช่องอ่าของลูกหลานให้มีโชคลาภนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อสาธุสาธุสาธุ
คุณแม่สิไปเอาบัวขาวไหม คอยสิไปเอาบัวขาวบัวนะพ่อ